ตรงนี้นะต้องใช้ลำคอนะ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณเปิดถุงเลแล้วเจอแต่อากาศ เจอกันพรุ่งนี้นะ อาจารย์ลืมให้การบ้านค่ะ มึงพูดทำไม อีน่าขยักขยะ ไม่เอาหยุด การโกนหนวดจะทำให้คุณดูหน้าเด็กลง และนี่คือเวลาคุณเล่นโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ตกใส่หัว ชัด อุ๊ย และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาเพื่อนเป็นหวัดแล้วคุณสามารถป้องกันได้
ถุงมือ กูมีโล่ กูมีพัดลม
และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณใช้โทรศัพท์ในที่มืด ใครทักมาวะ นี่ฟังเพลงอะไรอยู่อะ
อ่ะเอาไปฟัง
ไหนฟังดิ หยิบโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหม เฮ้ย
นี่ทีวีสามมิติ
โอ้โหไหนเปิดหนังโป๊หน่อย
หนังโป๊
นี่รอยสักสวยดีเนี่ยขอจิ้มหน่อย และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาที่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณฮะว่าไงนะไม่ได้ยินเลย กูไม่ใช่ซิมบาและนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณใส่ถุงเท้าแล้วเปียกน้ำ อย่ารับสายแม่ถ้าเวลาคุณอยู่กับเพื่อนๆ
อ้าวเฮ้ยแม่โทรมา
นอนไม่หลับทำไงดีผมมีวิธี จัดเลย และนี่ก็คือผู้ชายเวลาเข้าห้องน้ำ และนี่ก็คือผู้หญิง และนี่ก็คือความเจ็บปวดเมื่อเวลาคุณทำโทรศัพท์ตกฉันเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณดูหนังผีแล้วไปเข้าห้องน้ำ พูดว่าชีสนะ อ้าว มึงถ่ายสิวะ เสียงอะไรอะ พวกนายก็ได้ยินเหมือนกันเหรอน่ากลัวขอนอนด้วยมาหาหน่อยค่ะรถฉันเสียไปไม่ได้หรอกแต่ไม่มีคนอยู่บ้าน และนี่ก็คือความรู้สึกของคนขี้เศร้า
เอ้ยตื่นได้แล้วเว้ยไม่ตื่นตบแม่งยังคุย
และนี่ก็คือวิธีการขโมยแฟนชาวบ้านวิธีแรกเดินมาวางกระเป๋าแล้วก็รอ
อ้าวนายลืมกระเป๋า
เอาไปเลยเพื่อน และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาที่คุณ present หน้าห้องและเพื่อนพยายามทำให้ขำ
สุนทรภู่คู่กวีขี่ฮอนด้ายามาฮ่าฟา
เจอรี่ และนี่ก็คือเพื่อนแท้อีกนิดเดียวแบตจะหมดแล้วน่ะ
มานี่
และนี่ก็คือนิสัยของตำรวจที่หลายคนรู้จักถือเหล้าให้หน่อยนะครับแล้วก็เอาปืนผมไปด้วยต้องการกำลังเสริมด่วน ฉันจะชวนไปข้างนอกใครจะไปไหม
ไปเลยตามสบาย
โอเคฉันสั่งพิซซ่าขอบนุ่มมาด้วยมีชีส
เดี๋ยว
และนี่ก็คือวิธีถอนฟันของประเทศเพื่อนบ้าน ไม่เจ็บหรอกนะแค่มดกัดเองนะหนู3 2 1ฉันว่านายต้องถูกใจของเล่นที่นั่นแน่ๆ รู้ไหมฉันว่าเราน่าจะไปที่สาขาอื่น พวกเราตายแล้ว
ดูตูดมันดิ
เพลงสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลามีคนปิดเพลงที่คุณชอบ มึงเปิดกลับเดี๋ยวนี้เลย
ไปกับพี่ไหมจ๊ะ
รู้กันอยู่อ่ะ
ดีเลยไงวะดีดอท
การที่คุณขยับจอยไม่ได้ช่วยให้หันดีขึ้น
ขวาซ้าย ขวาลง
คุณมี 50,000 คุกกี้เก็บอยู่ในคอมพิวเตอร์งั้นเหรอ และนี่ก็คือความรู้สึกของผู้ชายที่เปิดขวดไม่ออก
Dear Jesus.
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาคุณอยู่นอกรูป
เดี๋ยวขอถ่ายรูป3คนหน่อยได้ไหมนี่ไม่เกี่ยว
มา
You can take everything I
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาเพื่อนกำลังฝึกเล่นเกม fighter โอเคปุ่มนี้กระโดดโอเคแล้วปุ่มนี้ล่ะอะไรโอ้นี่กันนี่เอและอันนี้ล่ะอุ้ยเดี๋ยว
เอาเลย